สวัสดีค่ะเอมิเฟิร์นขี้สงสัยนะคะขี้สงสัยอะไร <laughs> พูดไม่ชัดอะ <laughs> เอมิเฟิร์นขี้สงสัยนะคะว่านี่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 เขาแต่งเนี่ยแต่งไว้เพื่ออะไรคะ สายซิ่งนะคะ มาตอบแอดมินเฟิร์นด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนที่มีความรู้ด้านนี้นะคะ ก็อยากให้มาตอบแอดมินเฟิร์นด้วยนะคะ เพราะแอดมินเฟิร์นอยากรู้คำตอบค่ะ
แล้วเราไม่ได้มีคันเดียวด้วยใช่ไหมคะแอดมิน
ใช่ค่ะ ของเชฟก็มีค่ะ แล้วทำไมทุกคนแต่ง แล้วทำไมต้องแต่งตรงนี้ด้วย แต่งไว้เพื่ออะไร แบบเดิมมันไม่สวยหรอคะ หรือว่ายังไง หรือว่ามันมีประโยชน์อะไร อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาคอมเมนต์ให้แอดมินเฟิร์นได้รับความรู้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะแอดมินเฟิร์นขอฝากด้วยค่ะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้อง ประเสริฐผลสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ